ย่างมาเมื่อกี้เนาะ
ไกลเติบ สูง สูง
แล้ว แล้วก็ได้เสียหญ้าพี่น้องเอ้ย เสียหญ้ามันเนาะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ผักหมากกระเสกน้ำก็งามๆ อันนี้ก็เป็นข้าวหน้าหว่านเนาะนี่ ข้าวหน้าหว่าน ข้าวหน้าปังเนาะ ที่ตัดตอนนั้นเนาะหลานหนึ่ง
ตอนนี้มันก็ใหญ่
เสกน้ำเนาะนี่ บ่งามขนาดเลย กินกับตำบักหุ่งเนาะ แกงหน่อไม้ นี่ รอดไป
รอดเลย เฮากะ
นี่ อะไรหนึ่ง นี่หมากสาลีเขากับผักบ่ได้ใหญ่เนาะ ผักน้อยๆ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่ผักนี่เนาะ ต้นมันก็ว่าแล้ว เฮาจังสิตัดนำหลังเนาะ เอาหมากมันนี่ หลานหนึ่งกับสตีฟได้ปลูกตอนนั้นเนาะ
โดย ป้าลุงอา เสร็จยังที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็เนาะสตีฟ
โดย
บางอันก็งาม บางอันก็บ่งามเนาะ อันนี้ก็เนาะ ทางด้านหนึ่งกินตัวเนาะ แซ่บแซ่บ สบายดีป้าลุงอา มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวตีบ สาวดี สาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับหลานหนึ่งอีกแล้วเนาะ ป้าลุงอา มื้อนี้ก็หลานหนึ่งก็สิพาป้าลุงอามาเบิ่งหลานหนึ่งไปเก็บหมากสาลีเนาะ อยู่สวนมันเนาะ สวนมันก็อาจจะฮกๆ หน่อยเนาะ หาแต่ได้เข้าสวนมันรอบหนึ่งเนาะ เนาะ เฮากะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ สิเป็นแนวใดเนาะ ก่อนสิไปก็อย่าลืมรับชมกันเด้อเนาะ เฮากะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ถ้าหลานหนึ่งเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอย่างดีเนาะ ไปเบิ่งกันเลย
ไปกับหลานมานี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แดดแดดเนาะหลานหนึ่ง
โดย แม่ เก็บหมากสาลีเนาะ เตรียมกับข้าวมาเลย
แม่น ไปเก็บหมากข้าวโพดสาลีพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่สวนลุ่มพู้นเนาะ
คนไทยเขาอาจจะฮ้อง
ข้าวโพดสาลีคือกัน หมากสาลีเนาะ บ้านเฮาเนาะ หลานหนึ่ง
โดย
นี่กำลังย่างไปนี่ โอ้ บรรยากาศแดดแฮงพี่น้องเอ้ย
ข้าวเฮากะกำลังเขียวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
เพราะว่าเฮาสิย่างนำเนาะ
แม่น ไป ไปกับหลานพี่น้องเอ้ย
ไปกับหลานหนึ่งคือเก่า
กับหลานน้อยสองคนเนาะ ผู้บรรยากาศ แดดแฮงเนาะ ว้า ตกมาเดือนนี้โดดแดดพี่น้องเอ้ย เดือนที่ผ่านมานั่น เดือนที่ผ่านมาคือว่าอากาศก็คือว่า
ปะดุงอ่ะ
ฝนตกเนาะ
เป็นไง ดินไผเคยเป็นดินแบบนี้บ่
แห้งแล้ง <laughs> ดินแห้งแล้งเลยฝนบ่ตกปะ
ฝนบ่ตกเนาะ
ฝนบ่ตกได้ประมาณ 4-5 มื้อเนาะหลานหนึ่ง
โดย
แดดๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่หาข้าวกำลังงาม พากันไปเก็บหมากสาลีมาต้มกินพี่น้องเอ้ย หมากสาลีที่เฮาปลูกไว้อยู่สวนมันเนาะ ตั้งแต่ตอนที่ว่าถ่ายคลิปกับหลานหนึ่งตอนนั้นพู้นแหละ
โดย เฮาก็ถ่ายคลิปตั้งแต่เหิงเลยเนาะ
แม่น
ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ สวนมันเทิงกับสวนมันลุ่มเนาะ สวนมันเทิงน่ะบ่ได้เก็บเนาะ เพราะว่ายังน้อยอยู่ สวนมันลุ่มพู้นเนาะ ใกล้สิฮอดแล้ว เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยนะ
ปกติก็สิฝากเสียมไว้นี่ก่อน ถือยากเนาะ ตอนมาจั่งเอา จะได้จับกล้องแบบถนัดแน่ ย้านกล้องสั่นพี่น้องเอ้ย สติไปเลย นี่บรรยากาศ บดแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ข้าวงามบ่ละหนึ่ง เส้นละหนึ่ง
งาม ชมวิวเลย
ชมวิวบ่
ข้าวก็งาม
ข้าวงามอยู่เนาะ ข้าวเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็นะ น้ำก็แห้งแล้งเด้พี่น้องเอ้ย แบบแห้งแล้งในย่านแบบว่าหญ้าขึ้นเนาะ บัดนี้ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงออกหลายบ่ แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้แซ่บๆเด้พี่น้องเอ้ย น้ำอยู่บ่ไฮ่นี่
น้ำอยู่เนาะไฮ่นี่
มีแต่ไฮ่นี่บ่ที่มีน้ำนะ โอ้ ต้นมะฮุ่งเฮากะดำนาแล้วแล้วกะได้เสียหญ้าพี่น้องเอ้ย เสียหญ้ามันเนาะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อ้าผู้
ไฮ่นี่ก็มีน้ำคือกันเนาะ
อยู่ฝั่งนี้คือมีน้ำเนาะ ฝั่งนี้เพิ่นบ่มี ฝั่งนี้เพิ่น โอ้ พี่น้องเอ้ย
กบโหลดหลายนี่หลานหนึ่งมาใกล้บัดนี้
หลายบ่
บัดนี้ยังมีน้ำอยู่เนาะ งามมันมีน้ำนะ
ดำแล้วนำหลังเนาะ ไฮ่นี่กะสิบ่งามปานใดเนาะ ดำแล้วได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้กะนี่มีน้ำ ตัวกะตัวนี้กะมีน้ำนะ ให้ตามสุดมือ
อ้า ค่อยๆไต่ไปหลานหนึ่งไอ้ผู้ ระวังล้มได้ สติย่านล้มเด้
ทางอาจจะยากไงเนาะปะลุงอ่ะ
แม่น ผู้พักมันก็เสียงน้ำก็งามๆอันนี้ก็เป็นข้าวหน้าวานเนาะนี่ ข้าวหน้าวานข้าวหน้าปังเนาะที่ตัดตอนนั้นเนาะหลานหนึ่ง
ตอนนี้มันก็ใหญ่สมบูรณ์เลยเนาะ
ที่ตัดเพิ่นกำลังปรุงเนาะนี่เฮาตัดบ่ให้หญ้าขึ้นเนาะนี่กำลังปรุง
ปรุงไว้ครับ
ปรุงเขียวงามคักขนาดเลย
โดย
ว้าว
ว้าวน้ำไหลครับลุงอ่ะ
น้ำนองสติ
ปะลุงอ่ะเคยเห็นน้องร้านหนึ่งน้ำไหลตอนนี้เนาะ
อันนี้กับมากระเสกน้ำเนาะนี่ว่างามขนาดเลยกินกับตำหุ่งเนาะแกงหน่อไม้
ตอนนั้นก็มีป้าเปเนาะมาเอาเนาะ
ค่ะ ใครอยากมาเอาก็มาเอาได้เนาะนี่มากระเสกน้ำเขาก็ ใครอยากเนาะกินกับแกงหน่อไม้
ทางคุณก็มีได้
แม่นมีหลาย
มีหลายแห้งเลย
มีหลายแห้ง
บนก็มี
งามพ่อพี่น้องเว้ยบรรยากาศ
เกษตรน้ำเพราะว่าน้ำมันมีหลายก็เลยเกษตรน้ำก็เลยออกหลาย
บรรยากาศก็ได้
ข้าวไปตัดตัวนี้ก็ออกไว้แท้ตัว มีปรุงไว้ค่ะ
ปรุงไว้เพิ่นว่าละหนึ่ง
เขียวกระจาดเลย งามงาม
เขียวแห้งว่ะ
เลย
ฝนตกก็ตั้งแต่ตอนนั้นเนาะแล้วก็ไม่ได้ตกเลย มีแต่แดดอย่างเดียว
บริตกเลย นี่มาหอดเลยเนาะ โอ้
ที่เฮา
ไข่หอยเชอรี่ว่าน่ะนะ
ใช้ โอ้ไข่หอยเชอรี่พี่น้องเอ้ยนี่ ด้านหนึ่งว่ะ
โอ้
ไข่สีแดงๆเนาะ
อันนี้ก็มีคนนี้ก็มีว่าแล้วมันอยู่ข้างในพี่น้องปลาหนา
ไปเขาไปเอามักสลีฮอดแล้วเนาะ สวนมักสลี
ว้าย
ฮอดไปทีมห้อยแล้ว
เวลาเข้าไป
โอ้ที่ยางมาเมื่อกี้เนาะ
ไกลเติบสูง สูงสุดเลย
ไปเป็นคือขั้นใดนี่เนาะหน้าสติกัน
เตรียมกระสี่ เป็นขั้นใดเนาะ
เป็นขั้นขึ้นไปเข้าไปเอา
โอ้ เข้าไปได้บ่มาดูอ่ะ
ขามเลย เฮ็ดโยกยาวๆ
โห อยู่อย่างนี้
แม่นไป
เดี๋ยวมันสมบูรณ์
อันหนึ่งก็สิรอดแล้วบัด
ไป
เบิ่งหัวก็เฮาเฮ็ดเองเนาะนี่ โอ้สวนมันสติก็บ่งามปานใดปีนี้
เพราะว่า
นี่รอดไป
ตัวตายก็มีเนาะส่วนมันหลานหนึ่งกะ
แม่น
นี่สตีฟกับบุ๊บ รถเลย เฮากะ โอ้ ว้ายวู้สวนมันก็งามเลยเนาะธรรมชาติ แต่บ่งามปานใด ตัวตายก็มีเนาะ
มาติสิ
นี่ไปชมวิว ปิด
นี่มักสลีเฮาก็ต้องเบิ่งอันนี้มันก่อนเนาะจังฮู้ว่ามันแก่บ่แก่พี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งอันนี้มันหาวเนาะ ນີ້ ມາລະໜຶ່ງ. ນີ້ໝາກສາລີເຮົາກໍຜັກບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເນາະ ຜັກນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນີ້ ນີ້ຜັກນີ້ເນາະ. ຕົ້ນມັນກໍວ່າແລ້ວ ເຮົາຈຶ່ງຊິຕັດນຳຫຼັງເນາະ ເອົາໝາກມັນກ່ອນ. ນີ້ ຫຼານໜຶ່ງກັບສະຕີບໄດ້ປູກຕອນນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ປູກກັນເນາະ.
ແມ່ນ. ນີ້ຕົວນີ້
ໂອ້ ສຸດຍອດ ໃຜຢາກ
ເອີ ສວນມັນກໍບໍ່ງາມປານໃດເນາະ ຫາກໍຕັດຫຍ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ຫຍ້າກໍ ວ້າໂທ້ ນີ້ໄປເບິ່ງ.
ໂອ້ ຜັກງາມແທ້.
ນີ້ ມາແລ້ວໜຶ່ງ ນີ້ ນີ້ຕົວນີ້ ໂອ້ຍ ແກ່ແລ້ວຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງນະ ແກ່ເບິດສອງໝາກເລີຍເນາະ. ກໍຊິມີມົດເດ້ນີ້ ຫຼານໜຶ່ງ ຂໍມົດອອກກ່ອນເນາະ. ມົດກໍມົດແດງໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ໂອ້ ກົບສະຕີບເລີຍພຸ້ນ. ນີ້ຕົວນີ້
ມາແລ້ວ ມາ ໃກ້ຊິເຕັມແລ້ວເນາະ ປາດຸງອາເຮົາກະ. ເລີຍ.
ວ້າ ນີ້ສວນ ສາລີຫຼາຍເດ້ແຖວນີ້.
ໂອ້ ຫຼາຍແຮງອະເດ້.
ອັນນີ້
ໂດຍ ໄປ.
ໂອ້ ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແດດແຮງຈ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ. ມີແຕ່ມົດແດງໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຕົວນີ້ ໂອ້ ນ້ຳກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ຫຼານໜຶ່ງແບບ ທີ່ນີ້ມັນຂູດຫຼານໜຶ່ງ ຫຼານໜຶ່ງເຈັບຊ້ຳ.
ນ້ຳກໍຫຼາຍ ແດດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດ ວ້າ ແຕ່ແດດເດ້ນີ້ ນີ້ ຜັກນີ້ໃຫຍ່ເວີຍ ນີ້ ງາມຜັກນີ້ ໄດ້ລະໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂອ້
ເບິ່ງມົດເດີ ມົດກະຫຼາຍ. ຜັກນີ້ เด้อ หลานหนึ่ง
โดย.
มุดเด้อ อ้า มุดหลายแฮงอะดิ มุดกะหลายเนาะ แต่มุดเข้าเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ สะดีปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย
กระถางก็ถือว่าน้อยกันเนาะพี่น้องหา
ถือกระถางมาน้อยโพดบ่
โอ้ อากาศเย็นๆ ชุ่มๆ
เต็มถัง เต็มถังน้อยพี่น้องเอ้ย เมือแล้วบัดนี้เต็มถังเลย
เต็มถังก็ถึงเวลาเมือเนาะ
แม่น
มาต้มมาแกงแล้วมัน
เป็นจั่งใดเฮากะได้หลายเติบไปเนาะหลานหนึ่ง
โดย
เต็มกระถางฮ้อนพี่น้องเอ้ย โห เพื่อหลานหนึ่ง เฮากะสิได้เมือเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ไปเบิ่งตอนเฮาต้มเนาะ เฮากินเนาะ
โดย
โดย ไป
ไป ป้าลุงอา เสร็จยังที่เรียบร้อยเนาะ เฮากันเนาะ สติ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาเทิง เดี๋ยวก็ถึงเวลาสิกินแล้วเนาะ เฮากันเนาะ นี่งามๆ แบบนี้เลย ไปนั่งกระโตกเลยเนาะ โอ้ นี่เป็นแบบนี้เนาะ บางอันก็งาม บางอันก็บ่งามเนาะ อันนี้ก็เนาะ ทางด้านนึงกินตัวน้อยตัวนี้เนาะ
เขียวห่างแค่หลานหนึ่ง
เขียวห่างเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นของสตีบปลูกวงรอบกับแม่ตู้กับหลานหนึ่งนี่แหละเนาะ เอากะนี่ไปกินกันเลยเนาะ ไปหักกัน แซ่บแซ่บป้าลุงหลาน หวาน หวานทั้งมันทั้งหวาน แล้วก็อ่อนนุ่มอีก แซ่บ ป้าลุงอาได้กินของสตีบกับหลานหนึ่งปลูก โอ้ เข้มข้นขนาดนี้เนาะ แซ่บแฮง อ่อนทั้งอ่อนเด้อ ป้าลุงอาได้กินนี่โคตรสิแซ่บให้ อย่างเงี้ย ฮะ กัน นี่ตัวนี้กัน ตัวนี้อาจจะเห็นคักเลยนะตัวนี้ ตัวนี้ก็แกะเลยนะ ตัวนี้ก็คือกันเนาะ ธรรมชาติเฮากะ แล้วนี่ก็สิได้จบคลิปเลยเนาะ เนาะ สตีบเนาะ
โดย
ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สตีบกับสาวดี กับสาวลาวเด้อ บาย